อาคารประเภทธุรกิจค้าปลีกหรือไฮเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่มีสาขาเปิดให้บริการเป็นจำนวนมาก และตั้งอยู่ในเขตชุมชนทำให้มีอัตราในการใช้พลังงานค่อนข้างสูง แต่ยังมีอาคารไฮเปอร์มาร์เก็ตที่สามารถจัดการพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัลอาคารประหยัดพลังงานดีเด่นพิเศษ วิธีการดำเนินงานจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันครับ
การจะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงาน เป็นสิ่งที่สำคัญมาก โครงการ Energy Awareness ของ Tesco Lotus เป็นโครงการที่ให้พนักงานทุกคนมีส่วนร่วมทำให้ Tesco ของเราเป็นองค์กรที่เป็นผู้นำด้านการประหยัดพลังงานในระดับประเทศและนานาชาติค่ะ
เรามีการจัดการประชาสัมพันธ์และปลูกฝังแนวคิด 3R Reduce Reuse และ Recycle สำคัญที่สุดคือการ follow up ติดตามผลเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ตามที่เราตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ
แม้จะแตกต่างด้วยวิธีการแต่ก็ทำให้เกิดผลประหยัดที่ชัดเจน ซึ่งช่วยลดการใช้พลังงานและสามารถเป็นองค์กรหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงานได้อย่างเต็มภาคภูมิ